เขาสั่งไม่เห็นยังเอไปล่ะ
ไปแล้วเด้อยิ้มไว้นะยิ้มไว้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 
กดไลค์กดไลค์
อันผู้ใส่เสื้อสีเขียวกับเงยไหนที่กลมหาอย่าง
อ้าวเรียบร้อยโอเคอ้าวลุก ก็เอาเดี๋ยวเดียวเขาไม่ได้ทายลูกชิ้นนะไปทายทานถือลูกชิ้นกันเลย อ่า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 ไปอ่ามาจับรางวัล
อ้าวจะเริ่มแล้วนะคะ
เลยจ้า
จะเริ่มลุ้นรางวัลแล้วนะคะ
จะเริ่มจับรางวัลกันแล้วนะคะอันนี้ของพนักงาน อันนี้ของพนักงาน
พนักงานกองสีแดงค่ะ
อันนี้ของพนักงานไล่ทีละอย่างนะคะเราจะจับรางวัลของพนักงานก่อนนะคะ พนักงานก่อนอ้าวแล้วค่อยไปพีซีนะอ้าว มามา
อ่าลุ้น
จับจับใครจะจับคนแรก
อันนี้รางวัลแรกเหรอพี่
เอาจับก่อนเลยค่ะเอาก็จะจับคนแรกอ่ะเดี๋ยวติ๊กชื่อเลยติ๊กชื่อใช้ปากกาติ๊กชื่อเลย
บรรยากาศงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยง Happy New Year
ให้รางวัลให้น้อง เดี๋ยวอันนี้ลูกโอ้ยจับอันนี้เจ๊อะไรเนาะ โอ้ย อาจารย์จ้าจ้าอ่าอ่าดูดูเลยนะอ้าว เจอได้จ้า สามสิบหกอันนี้คือรางวัลแรกของเรานะคะสามสิบหกบอกว่าให้เรียก
ลุ้นลุ้นเป็นอะไรเป็นอะไร
จับจับมาเลยอ่ะ
อุ้ยมันมีลูกคือไดมอนด์เลย
อ๋อรางวัลแรกรางวัลแรกนะคะ
สี่สิบเก้าของตัวสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า
อ่ารางวัลแรกออกไปแล้ว
จับเลยจับเลย
ทอง
สี่เก้าก็หมด อ้าวสี่เก้า สี่เก้าเอาไปเอาไปไหนมันเนี่ยมันเด็กก็หนึ่งคน
โอ้อันนี้รางวัลที่สองรางวัลที่สอง
สามแปดสามแปด
ตอนซุ่มเหรอ
โอ้ยว่าอย่างเงี้ยเถียงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกิดเรื่องคุณ
อันนี้รอจับรางวัลนะคะ อ้าวได้อะไรได้อะไร สนุกสนานมวนซืนโอ้ เป๊กเป๊กเป๊กอยู่ไหนเป๊ก โอ้พุ่นเด้เขาอยู่พุ่น เอาไอ้พวกจะได้แบบไหน อะไรได้อะไร บีมบีม
มาแล้วหัวหัวมันไม่ถึงเลขเร็วเร็วเร็ว สามสิบสี่
บุ๋มบิ๋มได้อะไรบุ๋มบิ๋ม
ไปจับเสร็จแล้วเดี๋ยวแบ่งทีซีไปเลยจ้า มามามาไปไปจับเสร็จแล้วไปไล่ของนะจ๊ะ วันนี้จะเข้าไปตรวจจ้า โอ้ ได้แก้วไปที่กับเบียร์นะ เอาได้แล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้จ้า
ใส่ตายได้ยัง
หกสิบสามหกสิบสามจ้ามีตั้งแล้วหกสิบสาม สิบสามสิบสาม
เตยได้ยังเตย
นี่ละถ้าเป็นรูปแบบสีตรงเขียนเนี่ยมันชัด
หกสิบหกหกสิบหกสิบหกหกสิบหกเต้ยกองซูม หกสิบหกเต้ยเด้อ
หกสิบหกอยู่ไหนหกสิบหก โอ้ยได้อะไรได้อะไร นี่นี่ บนบานก่อนมีการบนบานก่อน
หกสิบเก้าหกสิบเก้า
สมบนบานอยู่บ่ล่ะ นี่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
กดไลค์ก่อนค่ะกดไลค์ก่อน
รางวัลใหญ่ได้ตู้เย็นได้ตู้เย็น
ตู้เย็นออกแล้วนะคะตู้เย็นออกแล้วเอาโชว์ไว้
แม่ก็เหลืออีกพี่หน่อยอันนี้อะไรเครื่องอะไร
ตู้เย็น
ตู้เย็นอีกบอก
ตู้เย็นจ้า
ไม่ไม่อีกสีเขียวพี่
ตู้เย็นเหมือนกันจ้า
อ๋อสองใบเลย
อ้าวใครได้แล้วเอาของไปเติม สาม สามสามอ้าวหมดแล้วนี้ก็จะเป็นพีซีแล้วหมดแล้วนี้ก็จะพีซีเนี่ย
จับแล้วสิไปประชุมต้องจับก่อนสามสามสาม
อ๋อ ด้านนอกรอ ด้านนอกรอลุ้นรางวัล
เป็นสีแดงคุณแกมัวเปื่อยอันนี้แหละเขาเรียกว่าเปื่อย เอาเอาเอาเร็วกินมาจากไหนนี่นี่มาเลยใครจะเป็นคนแรกฟาดกองเลิกขนาดนี้เยอะ
มาได้กี่ห้า
อ้าว เอาฝั่งทางนี้นะสิบหกสิบหกฝั่งทางนี้ มามาเร็วพี่ซีใครจะจับมาเร็ว มามาเร็วเร็วเร็ว
เอาสวย
เอามีสีเลือกสีชมพูฝั่งนี้
ห้าค่ะสามห้าเย้
สามห้ามาจับเวลาพี่ซีเร็วเร็วจะไปเติมของ
สามห้าเบาสูง
โอ้
พี่นิกบอกไปแน่
โอ้ยมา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 คนนี้
พี่นิกบอกไปแน่
จ้ะอ่ะไอเอเปียจะบังเพิ่นเอา
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้องนี่นะคะได้รางวัลปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาเร็วเร็วมาเร็ว
สวยไหมอ่ะพี่สวยไหม
ไปใส่
ไปสิบแปด
อันที่เป็นของผู้ใดเนี่ย อ่ะ ถ่ายรูปให้นางหน่อยนางไม่ที่นอน เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
เอาผู้ใดที่ตายกับทางไหนมาโอ้ยมานั่งนี่ ไอ้ไม่ใส่เนี่ยว้ายไปเอ็ดเปียกไปกินเซ้ยกันเมื่อเลย อันต้าไปไม่ต้า มาได้เครื่องนอนจ้า ลูกสาวกองเลิกเลิก ยังไม่ได้เลยเอาเอา มามามาจับเลยจ้าจับเลยจ้า
แล้ว พี ซี ใครจะได้รางวัลใหญ่เนี่ย อ่า